สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่าอีกแล้วเพื่อน วันนี้พอลล่าจะมาทำไก่ย่างเนาะ อกไก่ย่างกระทะไก่ย่างแพนนะคะนะคะทำเป็นไก่ย่างแต่เอามาย่างในกระทะเพื่อนเดี๋ยวพอลล่าหมักไว้เรียบร้อยแต่เมื่อคืนนะคะ หมักกระเทียมพริกไทยนะซอสซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะคะ ก็หมักตามสไตล์พอลล่านี่ค่ะพอลล่าแล่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะนะคะพอลล่าหมักไว้ทั้งคืนเลยนะเพื่อน ก็จะมาย่างใส่กระทะนะนะคะมาดาดใส่กระทะนะคะนี่ค่ะนะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อน นะคะ กินกับเจียวแล้วข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ วันนี้คงจะอร่อยน่าดูเลยค่ะนะคะ ช่วงระหว่างพอลล่าย่างนะคะพอลล่าก็จะไปทำน้ำจิ้มนะคะนึ่งข้าวเหนียวนะเพื่อน ค่ะตอนนี้ไก่ก็สุกข้างหนึ่งก็กลับเลยนะคะเพื่อนนะคะ ค่ะเพื่อนตอนนี้ไก่ก็สุกเนาะก็ตักออกไปจัดจานเสิร์ฟกับข้าวเหนียวแจ่วร้อนๆเลยค่ะเพื่อนค่ะเห็นไหมสีสันน่าทานไหมคะเหลืองน่าทานมากเลยเพื่อนเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สวยค่ะนี่ไก่ย่างง่ายๆสไตล์พอลล่าเพื่อนเอ้ยย่างแพนเนาะย่างกระทะใช่ไหมคะสีสันกับเพื่อน ค่ะเพื่อนเมนูไก่ย่างกระทะเนาะอกไก่ย่างกระทะง่ายๆสไตล์พอลล่าเพื่อนเอ้ยดูสิข้าวเหนียวร้อนๆสวยเหนียวดึบเลยนะคะแล้วก็ตำแจ่วน้ำพริกนะคะน้ำพริกสดเห็นไหมคะน้ำปลานะคะไม่ใส่น้ำปลา <laughs> นะคะแล้วก็ไก่ค่ะเพื่อนดูสิไก่ย่างสีสันน่าทานไหมคะเพื่อนขานะคะหอมหอมหอมมากเลยค่ะเพื่อนดูสิอุ้ยน้ำลายไหลแล้วนี่ฮะสีสันน่าทานมากเลยค่ะเห็นไหมคะ พอล่าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้พอล่าตลอดเลยนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ และเป็นกำลังใจให้พอล่านะคะพอล่าจะได้มีคลิปนะคะ ในการทำต่อไปเรื่อยๆนะคะนะคะ อร่อยทุกมื้อนะคะพอล่าขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนเมนูไก่ย่างง่ายๆสไตล์พอลล่าก็เสร็จสมบูรณ์นะคะ สีสันน่าทานไหมคะ สีสันน่าทานนะคะ กินกับอะไรคะเอ่ยแจ่วน้ำพริกสดใช่ไหมคะนะคะ ไม่ใช่น้ำปลาร้าน้ำปลากับเพื่อนนะคะ เพราะพักนี้งดปลาร้านิดนึงนะคะ เพื่อนนะคะไก่ย่างก็ต้องกินอะไรคะข้าวเหนียวนะคะ เพื่อนดูสิข้าวเหนียวก็นึ่งร้อนๆไม่ใส่กระติบนะคะ ใส่จานทานง่ายดีกับเพื่อนนะคะ นี่ค่ะ สีสันน่าทานหอมมากเลยนะคะ ไก่ย่างพอลล่าง่ายๆนะคะก่อนอื่นพอลล่าก็ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พอลล่านะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะเพื่อนนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามพอลล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ